รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก
บริษัท เอ็ม เอส เอส เคเบิล ทีวี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ยาน้ำมันผสมไพรได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีสรรพคุณ บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใส่แผลแก้คัน รักษาริดสีดวงทวาร แมลงสัตว์กัดต่อย ปวดฟันหายใน สิบ นาที ไม่มีส่วนผสมของเมทิลเซลิไซเลตที่ทำให้ระคายเคืองผิว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หาย สบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบึงพระ โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ แปด สอง เก้า ห้า
ช่วง คอยความ
เมื่อชีวิตเกิดมาจนต้องทนได้ ซ้ำยิ่งร้ายบ้านที่อยู่ไม่เหมือนเขา ด้วยอาชีพรับจ้างทุกอย่างเอา สองคนเราอยู่กันได้แบบพอเพียง ณบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กเนินมะปราง หมดหนทางเพราะความจนต้องทนไหว ลุงกับป้าอยู่กันได้อดทนไป ด้วยหัวใจของคนจนทนสู้เอ่ย ชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้ ไม่มีใครที่อยากจะเกิดมาเป็นคนจน แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อเกิดมาแล้ว ต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ดังเช่นมุมหนึ่งของชีวิต ป้าแกะแก้วกำพา อายุ ห้าสิบหก ปี และลุงศักดิ์ศรีอินทรา อายุ ห้าสิบหก ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสอง หมู่ที่สอง ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ลงพื้นที่ไปที่ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกับคุณกันธยาผู้สวาทพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก เรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ของป้าแกะและลุงศักดิ์พร้อมๆกันนะคะ เท่าที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ลงพื้นที่มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้พบเจอกับปัญหา ความทุกข์ยาก ความยากจนของแต่ละหลังคาเรือน และในที่สุด พอทางทีมงานได้ก้าวลงจากรถ ถึงกับตกใจกับสภาพบ้าน และความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้ บ้านที่ใช้เศษวัสดุ เช่นใบไม้ ถุงพลาสติก เศษไม้เก่าๆ มาทำเป็นฝาบ้าน อาศัยอยู่กันสองคนเท่านั้น ลุงศักดิ์มีอาชีพรับจ้างขนดินใส่รั้วบ้าน ใครมาจ้างทำอะไร ลุงศักดิ์จะรับจ้างทำทุกอย่าง แม้สุขภาพร่างกายของตนจะไม่ดี ทำงานหนักมากจะใจสั่น เหนื่อยง่าย ได้เงินค่าจ้างมา ก็จะนำเงินไปซื้อข้าวสารเป็นลิตรมาหุง ส่วนป้าแกะมีลูกติดสองคน พิการเสียหนึ่งคน ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ เพราะลูกๆก็ฐานะแย่เหมือนกัน ตนเองมีโรคประจำตัว เป็นโรคปอด โรคลำไส้ และโรคขาดสารอาหาร เพราะทุกวันนี้ก็อยู่แบบลำบากอย่างมากๆ รายได้ที่แน่นอนคือเงินผู้พิการของลูกสาวที่ชื่อกำไร ที่มอบไว้ให้แม่เป็นค่าใช้จ่าย คุณผู้ชมคะ สภาพบ้านหลังนี้ทรุดโทรมอย่างมาก ห้องน้ำไม่มีประตูเปิดปิด มีเพียงคอห่านวางอยู่ นำเศษวัสดุอุปกรณ์ที่เหลือใช้มาปิดกั้นบดบังสายตาเท่านั้น เตาหุงข้าวก็ไม่มีใช้ ก่ออิฐแดงทำเป็นเตา ใช้ฟืนประกอบอาหาร จึงทำให้หม้อหุงข้าวดำมากๆ เพราะควันฟืน ไม่เคยได้กินอาหารดีๆ แม้กระทั่งเนื้อหมู ก็ไม่มีเงินซื้อกิน กินเปลวหมูแทน เปิ้ลได้เปิดหม้อต้มดู ข้างในจะมีเศษผักในหม้อ มีหัวไชเท้า ผักกาดต้มรวมๆกัน นั่นคืออาหารประจำวันที่ต้องกิน เหมือนเวลาที่เราไปกินหมูกระทะแล้วเลิกกิน น้ำจะแห้งก้นหม้อ จะมีกากผักเหลืออยู่ นี่เลยค่ะ คือการใช้ชีวิตของคนจนที่ต้องทนอยู่ให้ได้ จากสภาพบ้านแบบนี้ ถ้าฝนตกหนักๆ ก็จะต้องมาหาที่หลบฝนกัน สองชีวิตนี้ใช้ชีวิตอยู่ได้ภายในกระท่อมที่ทรุดโทรม สองชีวิตนี้ใช้ชีวิตอยู่แบบอดมื้อกินมื้อ สองชีวิตนี้ยังคงรอทานน้ำใจจากคุณผู้ชมทางบ้าน โชคดีของลุงกับป้านะคะ ทางสถานีปันน้ำใจของปกครองจังหวัดพิษณุโลก ส่งรายละเอียดชีวิตความเป็นอยู่ ที่แสนจะลำบากของบ้านหลังนี้มาให้ ความช่วยเหลือเร่งด่วน เราจึงประสานงานไปยังคุณกันธยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก และประสานงานต่อไปที่ปลัดประเสริฐบุญแม้น ซึ่งเป็นปลัดอำเภอเนินมะปราง เพื่อระดมความช่วยเหลือไปบ้านหลังนี้อย่างเร่งด่วนค่ะ และยังคงรอความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะลุงกับป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุงกับป้าเอ่อป้าชื่อ ป้าแกะเนาะแกะแก้วกำพร้าอายุเท่าไหร่แล้วคะปีเนี้ย
อ่า ห้าที่หก
ห้าสิบหกแล้วลุงอะ
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่า
ครับ
อ๋อแล้วอยู่บ้านหลังนี้มานานหรือยัง
ก็นานแล้วครับ เกือบ เกือบสี่ปีก็ว่าได้ครับ
อืม แล้วแล้วมีลูกด้วยกันไหมคะ
บ่มีครับ ก็ ลูกมีก็ แฟนเก่า
อืม
ก็ผมยังบ่มีครับ
แล้วทุกวันนี้ประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็ที่ เอ่อ ทำงานชนบทธรรมดาครับ <coughs>
แล้วรายได้รายได้มีไหมทุกวันเนี้ย
ทุกวันนี้บ่มีครับบ่ได้บ่ได้ออกทำงานครับ
ไม่มีรายได้ อ๋อถ้าเกิดออกไปทำงานนี่ไปทำอะไรคะ
ขนดินมั่ง หวดป่าจ้างมั่ง
เขาจ้างวันเท่าไหร่อ่ะ เขาให้ค่าจ้างยังไงคะ
สอง สองร้อยกว่าบาทครับ
อืม แล้วได้เบี้ยผู้สูงอายุแล้ว
ได้แล้วครับ
ได้แล้วได้คนเดียวใช่ไหมคะ
คนเดียวครับ
คนเดียวแล้วพอใช้ไหมอะต่อเดือน
ครับ ก็ ก็บ่พอใช้หรอกครับ
แล้วแล้วไม่พอใช้แล้วทำยังไงอะ
ก็ ก็อยู่อย่างนี้แหละครับ
อืม อันนี้คือบ้านของลุงกับป้า
บ้านของฝ่ายแฟนครับ
อ่า
ของผมบ่มีอะ
นี่คือสภาพบ้านนะสภาพบ้านแล้วกรณีถ้าฝนตกหนักๆอย่างเงี้ยทำยังไงอะ
<laughs> ครับ ครับ ก็ต้องเอาผ้าห่มหนาๆคลุมโปง
อืม
บ่ยอมไปบ้านอื่น
อืม
นี่ก็ทำไว้บ่กี่วันเนี่ย ถ้า หนักๆก็พากันมามุนนี่เลย
อ๋อทำเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับทำเองครับ
อืมอันนี้ก็ทำแบบว่าทำโพรงอยู่แบบว่าถ้าฝนมันตกก็อยากได้เข้าไปอยู่ในนั้น
ถ้ามันเกินไปก็ คุมโปงอีก <laughs> บ่ บ่ต้องหนีไปไหน
แล้วแล้วมีความรู้สึกยังไง
พึ่งตัวเอง
เอ่อชีวิตของลุงกับป้าเนี่ยตกมาอยู่สภาพแบบเนี้ยนะบ้านก็ทรุดโทรมขนาดเนี้ย
ครับ
ฐานะก็ เปรียบได้ว่า เอ่อ ยากจนนะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงน้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้กับชีวิตบ้างไหมคะ
ก็ปลื้มใจอยู่แล้วครับ ที่มีพวกคุณนายมาช่วยผมก็ คุยบอกแล้วครับเดี๋ยวนี้ ปลื้ม
ก็วันนี้ก็จะมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้ว
ครับ
อืม
ก็ปลัดอำเภอเนินมะปรางเนาะที่
ค่ะอ่า
ลงพื้นที่มาดูแลลุงกับป้าในเบื้องต้นเนาะ
อืม
อืม
อยากจะให้คุณลุงเนี่ยนะคะพูด ผ่านทางรายการมุมชีวิตไปทางบ้านเลยอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ
นอกจากวันนี้แล้วเนี่ย
ไอ้แนวนี้ผมก็บ่อยากจะรบกวนเนาะคุยกันซื่อๆ
อืม
ถ้ารบกวน มันบ่มีแนวมาช่วยมันก็ ทางพวกคุณนายก็จะคิด ครับ เอาว่า อยู่ อยู่ซื่อๆแล้วแต่จะ แล้วจะ จะ จะสงสาร
แล้วแต่จะ
ครับ
เออแล้วแต่สงสาร
กรุณาแล้วแต่จะ
ครับจะ
ก็อืม
สงสาร
สงสาร
แล้วแต่สงสารกรุณาแค่นั้นแหละ
ถ้าเกินไปนี้มันก็อย่างว่ามันเนาะครับ
อืม
เออ
เอา หลักฐานสภาพก็เห็นอยู่งี้เนาะครับ
อ่า
ช่วยเหลือให้ให้พ้นจากลมนิดหน่อยฝนนิดหน่อยก็เอาละครับ
อืม
แค่นี้แหละครับผม
ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านปลัดแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับผมปลัดประเสริฐบุญแม้นนะครับ วันนี้ ได้รับ มอบหมายจากท่านนายอำเภอสุริยาหารไพบูลย์ท่านนายอำเภอเนินมะปรางนะครับให้มาต้อนรับคณะของท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก และทีมงานองค์กรเอกชนนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือนางแกะแก้วคำพานะครับซึ่งเป็นราษฎรในเขตพื้นที่อำเภอเนินมะปรางของเราเนี่ยซึ่ง มีความเดือดร้อนนะครับทั้งในเรื่องของรายได้และก็ความเป็นอยู่ รวมถึงในเรื่องของที่พักอาศัยนะครับ ซึ่งในส่วนของอำเภอเนินมะปรางเราเนี่ยนะครับท่านนายอำเภอท่านได้ ให้ความสำคัญในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่
ค่ะ
ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านระพีผ่องบุพกิจ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการสำรวจ ครับข้อมูล ผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่มาโดยตลอดแล้วก็ ประสานกับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับท่านนายกท่านนายกเทศมนตรีรวมทั้งท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนมาอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่รายนี้นี่เป็นเคส ของนางแกะแก้วคำพาซึ่งมีความเดือดร้อนค่อนข้างมากนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
เข้ามาช่วยเหลือก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางท่านพมจ.และทีมงานไว้ณโอกาสนี้ด้วย
สนับสนุนการทำความดีโดย ร้านโชคเจริญพาณิชย์ ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ มาย อิงลิช
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ช่วงสร้างพลังใจ
และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการ ร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชัน และองค์ราชินี นำโดยนายสุวิทย์ศรีสุข ประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก รวมถึงทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมเงินสดมามอบให้ โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณกันทยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก มอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน สองพัน บาท พร้อมถุงยังชีพจำนวนหนึ่งชุด สอง คุณมานพ คุณเล็ก พมรเดชากุล สาม คุณอวยชัยเดชาชินวัตร สี่ คุณฉลอมพมรเดชากุล ห้า อาจารย์ปัสนียาปั้นทอง อาจารย์โรงเรียนจ่านกร้อง หก เด็กชายธนารักษ์กงมน เจ็ด เด็กหญิงปานิชยากงมน แปด เด็กชายธนพัฒน์วงจำปา เก้า นางเย็นทองดอนกลิ้ง ร่วมด้วยช่วยกันบริจาคข้าวสารอาหารแห้งจำนวนสี่ชุด
ค่ะวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดและรายการมุมชีวิตนะคะรวมทั้งองค์กรชุมชนนะคะของจังหวัดก็ได้มาเยี่ยมบ้านของนางแกะแก้วคำพานะคะโดยมีท่านปลัดอำเภอเนินมะปรางนะคะและท่านอบตบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กนะคะก็พาพวกเรามาที่บ้านนี้นะคะอยู่ที่หมู่ที่สองค่ะ บ้านของ ป้าแกะเนี่ยนะคะมีปัญหาว่าเด็กลูกนะคะลูกพิการทางสมองนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ ลูกก็ไปอยู่กับพี่สาวนะคะ อีกจังหวัดหนึ่ง ทางป้าแกะกับ สามีก็อยู่ด้วยกันลำพังสองคนแต่ว่าป้าแกะทำงานอะไรไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าสุขภาพไม่ดีมีโรคประจำตัวก็มีสามีนะคะเป็นคนทำงานอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็มีรายได้ก็คือได้จากเบี้ยยังชีพของลูกสาวนะคะก็ลูกสาวก็ฝากให้ใช้ที่นี่รายได้อย่างอื่นไม่มีนะคะ
ทางรายการขอขอบคุณ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม ร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน สถาบันสอนภาษา My English ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของป้าแกะและลุงศักดิ์ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจน คนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลก ตามด้วยตอนที่ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม
คุณผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าสภาพบ้านของนางแกะแก้วกำพร้านั้นเป็นสภาพบ้านที่เหมือนไม่ใช่บ้านนะคะแล้วฐานะความเป็นอยู่นั้นก็ยากจนหากคุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสผ่านมายังบ้านบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็กนะคะอำเภอเนินมะปรางนั้นสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการของเราพร้อมด้วยปลัดอำเภอเนินมะปรางและคุณกันทยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกรวมถึงทีมงานของเราทุกคนนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับรายการมุมชีวิตได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆและประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทำความดีถวายแด่องค์ราชันและองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคนเทคแคร์ กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลา กลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล